คนขอนแจ่นละเป็นคนขอนแก่น เห็นดอกคูนละบ่ได้ ภาพทรงจำละสิรินหลั่งไหล ยามที่ไกลบ้านมา คนผลัดถิ่นละเป็นคนผลัดถิ่น กินละแต่หยดละน้ำตา อยากคืนพัก กินผักกินปลา ตามประสาละบ้านเฮา กะยังเหงาๆๆ กะยังสู้ๆๆ แบบบ่ฮู้ละจักเมื่อย ใจที่ท้อๆๆ เลยอยากขอแรงเรื่อย เมื่อยพอได้ละบรรเทา แล้งแต่คูนกะบาน ฝันจึงบ่เหี่ยวเฉา จักมื้อหนึ่งละคงถึงฝันเฮา แม่นละบ่ชาวขอนแจ่น จักมื้อหนึ่งละต้องถึงฝันเฮา แม่นบ่ชาวขอนแจ่น